สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนทาก็มีกางเกงนะคะลินินกางเกงนำเข้านะคะทรงจินนี่มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ กางเกงตัวนี้มีสามสีค่ะทุกคนตามรูปเลยนะคะ ขนาดไซส์ก็เป็นเอวยางยืดตลอดนะคะยังยังยืดรอบนะคะ ขนาดไซส์ก็จะเป็นเอ่อ ความยาว สามสิบห้า นะคะ ส่วนเอวนะยืดได้ถึง สามสิบหก นะคะ ทุกคนค่ะสะโพกได้ถึง สี่สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นยางยืดรอบนะคะ ทุกคนค่ะ หากสนใจก็ทักได้เลยนะคะ แบบแรกนี้ก็ เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ ต่อไปเป็นแบบที่สองค่ะ แบบที่สองนี้เป็นยีนนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นยีนฟอกเนื้อฟองนิ่มๆแล้วนะคะ ตัวนี้ก็มีความยาว สามสิบห้า เหมือนกัน เอวยืดได้ สามสิบหก สะโพก สี่สิบหก เหมือนกันนะคะ ทุกคน ราคาเดียวกันนะคะเจ็ดเก้าศูนย์ ค่ะ เป็นลายปักนะคะ สวยงามมากๆ สนใจนะ ไอ ดี ไลน์ด้านบนเลยค่ะ สินค้าพวกนี้เป็นสินค้านำเข้านะคะ เป็นสินค้าใหม่ค่ะ ไม่ใช่สินค้าที่ผลิตเมืองไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบฟอกแล้ว ทรงน่ารักมากค่ะ เป็นเป้ายาวนะคะ แล้วก็มาดูเซตต่อไปค่ะ เซตต่อไปนะคะ ก็เป็นเหมือนกันค่ะ ยี่สิบหกถึงสามสิบหก นิ้วนะคะ สะโพกก็ได้ถึง สี่สิบหก ยาว สามสิบสี่ นิ้วค่ะ ตัวนี้เป็นลายปักข้างตรงชายนะคะ แล้วก็มีรูดรูดข้างล่างนะคะ เป็นทรงแบบนี้ตามรูปเลยค่ะ สามารถแคปจอและขยายดูได้นะคะ สีก็ตามแบบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทรงนี้จะเป้าไม่ยาวมาก แต่ก็เป็นเป้าสูงนะคะ ไม่ใช่ยาน ไม่ใช่จินนี่นะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคน ถ้าหากสนใจก็ทักได้เลยนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ด้านบนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแบบต่อไปกันนะคะ แบบนี้เป็นแบบทรงขาเรียวเลยนะคะ เป็นยางยืดรอบเหมือนกันนะคะ ขนาดเอวก็ได้เหมือนกันนะคะ คือ ยี่สิบหกถึงสามสิบหก สะโพก สามสิบ สะโพก สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ความยาวได้ สามสิบห้า นิ้วเหมือนกันนะคะ แต่ขาจะเรียวหน่อยแล้วก็เป้าไม่ยาวมาก ไม่มีปักนะคะ ตัวนี้ผ้าลินินอย่างดีค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สีตามรูปนะคะ เผื่อท่านใดที่ไม่ชอบลายปักนะคะ ก็อาจจะใช้แบบนี้ ถ้าท่านใดที่ชอบลายปักก็เลือกแบบหน้า เพราะอันนี้ราคาเดียวกันหมดนะคะ เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ ทุกคน สีตามนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนค่ะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ เอ่อ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางร้านของเรานะคะ รอบนี้รีวิว กางเกงนะคะ ราคาเดียวค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ ไม่ใช่สินค้ามือสองนะคะ ทุกคน สินค้าไม่มีการเพิ่ม มันจะแบบหมดแล้วมันก็หมดเลยนะคะ รุ่นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักได้เลยนะคะ เอวยางรอบทุกตัวนะคะ เป็นแบบทรงยางยืดแล้วก็มีโบผูกที่เอวนะคะ บางตัวนะคะ ทุกคนคะ หากสนใจนะคะ แอดไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปจ้า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ